สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ ทุกคนเจ้า วันนี้เราก็เข้าป่ามาหาหน่อไม้แหมแล้วเจ้า มากับคุณแม่ ดูแม่ตั้งเสียงหน่อดังกวักเลย <laughs> หน่อหางขาวๆ หน่อนางในดินเจ้า นี่เราเจอตรงนี้ หันก่อเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เราเจอตรงนี้สี่หาง เดี๋ยวเราจะมาขุดตรงนี้ ขุดออกมาได้แล้ว ก็จะได้อยู่ประมาณหน่อขาวๆ อวบๆ เจ้า วันนี้เราจะมาหาขุดหน่อไม้ พอหาขุดหน่อไม้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมไร่ข้าวกั๋นเจ้า เพราะว่าเฮาปลูกได้มาประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว ประมาณ 9 วัน 10 วันแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะไปดูกั๋นนะเจ้า ว่าข้าวไฮ่เฮาออกมาแล้วมันจะงามขนาดไหนนะเจ้า เดี๋ยวตวยไปผ่อกั๋นนะเจ้า ตอนนี้เฮาขุดหน่อก่อนเจ้า โอ้ หางใหญ่ อันนี้เอาไปเยียะหน่อส้มเนาะ ทุกคน หางตี้มันโผล่ออกมาเป๋นแบบนี้นี่ เฮาจะเอาไปเยียะหน่อส้ม นี่ หน่อส้มใหม่ๆ ลำขนาดเลย นี่ดูขาวๆ อวบๆ โอ้โห ตรงนี้มีหลายหาง ตรงนี้เพียบ แต่มันเขียวแล้วอะ มันจะลำกะ
เขียวตังบนนะ
เขียวแต่ตังบน เสียดายมาจ๊าไปหน้อยนึ่งเนาะ มันเลยบ่ได้หน่อนางขาวๆ เลยอะ โอ้ หางยาวเลย โอ้ หางใหญ่หางยาวเลยค่ะ นี่ เพื่อนๆ เจ้า นี่เฮาได้ละนี่ หางอวบๆ ขาวๆ หน่อนางในดิน มีทั้งบนดินทั้งในดินเจ้า ตี้ได้วันนี้นะ นี่ เอาไปต้มกับน้ำพริกกะปินี่เปิงขนาดเลยเจ้า หน่อไม้ต้มกับพริกกะปิ หรือว่าน้ำพริกน้ำปูก็ได้นะเจ้า ไป เดี๋ยวเฮาไปหาต่อ เดี๋ยวเฮาจะไปดู แวะไปดูข้าวไฮ่ตี้เฮาปลูกไว้ตวยนะเจ้า ตวยไปผ่อกั๋นนะเจ้า โอ้โห นี่คือหน่อซาง ขึ้นสูงแล้ว นี่เห็นไหม นี่มันขึ้นสูงแล้วเจ้า หน่อซางมันจะออกหางแดงๆ โอ้ หลายหางเลยอะ เดี๋ยวข้าวงามข้าว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูอันนี้ดีกว่า ไปดูมะแตงดอยกั๋นเจ้า ดูข้างหลังงามก่อ เป๋นใดพ่องนี่ดู นี่ เรามาถึงตรงตี้เฮาปลูกมะแตงไว้แล้วเจ้า เดี๋ยวจะหื้อผ่อมันออก ต๋อนแรกเฮาก็มีลุ้นๆ ไว้อยู่ว่ามันจะออกก่อ ต๋อนนี้มันออกแล้วเจ้า เดี๋ยวหื้อผ่อ โคนมะแตงดอยเนี่ย เราก็จะปลูกไว้หลายจุดอยู่ ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งก็เจ้า ต๋อนนี้มันเริ่มออกแล้วเจ้า เดี๋ยวอีกหน่อยพอเฮามาเกี่ยวข้าว มันจะกิ๋นได้ต๋อนช่วงตี้เฮาใก้จะเกี่ยวข้าวเจ้า นี่ ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน เฮาก็จะได้กิ๋นมะแตงดอยแล้วเจ้า โอ้ย บรรยากาศดีมากเลย นี่บรรยากาศรอบๆ ไร่ของเฮา เพื่อนๆ เจ้า เป๋นใดพ่องเจ้า บรรยากาศเหมาะขนาดเลย เวลาเฮามาอยู่บนดอย แล้วเราก็มาเห็นผลผลิตของเฮาตี้ว่ามันออกมาสวยงาม เฮาก็ภูมิใจ๋นะเจ้า เดี๋ยวรอดู เฮาจะมาอัปเดตหื้อผ่อเรื่อยๆ ข้าว พอได้ครบ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน จ๋นเถิงเวลาเกี่ยว เฮาจะมาถ่ายหื้อผ่อเรื่อยๆ นะเจ้า เฮาจะมาทำคลิปหื้อดูเรื่อยๆ เลยนะเจ้า จะใดก็ฝากจ้วยกั๋นกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับบ้านกันแล้ว เราก็จะไปล้างหน่อไม้แล้ว หน่อไม้ไปต้มตวยนะเจ้า ไปละค่ะ บ๊ายบาย